สวัสดีเพื่อนสมาชิกร้านณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจร วันนี้พาสมาชิกทุกท่านมาดูชุดควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอัตโนมัติ และ timer ที่ประกอบพร้อมใช้ไปในตัวเดียวกันเลย นะครับตัวนี้คุ้มค่ามากๆนะครับเพราะท่านยกไปแค่ตู้เดียวเนี่ยจบเลยนะครับทั้งในส่วนของการควบคุมอุณหภูมิความชื้น และ timer ในการตั้งเวลาเครื่องเสียง นะครับหรือจะใช้ในการควบคุมส่วนอื่นๆก็ได้นะครับชุดนี้เราประกอบไปเสร็จในกล่องเลยนะครับกล่องนี้จะมีหัวเซ็นเซอร์นะครับคุณภาพสูงให้ค่าเที่ยงตรง นะครับมาพร้อมสายเซ็นเซอร์ 25 เมตร ถือว่ายาวมากเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตัว timer ดิจิตอลตัวนี้นะครับ 15 โปรแกรม 3 ช่องเสียบแยกอิสระต่อกันนะครับ สามารถสั่งการเครื่องเสียงได้ 3 เครื่องเลย นะครับ ตัวนี้นะฮะ เซตไม่ยากนะครับ ในส่วนของหน้าตู้ก็จะมีปลั๊กสำหรับเสียบเครื่องพ่นหมอก และ พัดลมระบายอากาศนะครับ แยกคุมความชื้นกับอุณหภูมินะครับ สามารถสั่งการได้ โดยใช้เครื่องควบคุม ด้านในตัวนี้ครับ TF11 ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับ สามารถสั่งการพัดลมระบายอากาศร้อนออกสร้างความชื้นจากเครื่องพ่นหมอกก็ได้ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เซตค่าไม่ยากนะครับ เนี่ยนะฮะสามารถสั่งการพัดลมและเครื่องควบคุมอุณหภูมิ และเครื่องพ่นหมอกได้ในตัวเดียวเลยนะครับ นอกจากนั้นจะมี timer ไว้คุมเครื่องตัวนี้อีกทีหนึ่งหมายความว่าถ้าตอนกลางคืนไม่อยากให้ทำงานก็สามารถตัดระบบไฟ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นพวกmagnetic overload นะครับ ประกอบเสร็จในตู้นี้เลยนะครับ ท่านยกไปถึงไปวางปั๊บก็สามารถเสียบเครื่องเสียงได้ 3 เครื่อง นะครับ แล้วก็เครื่อง พ่นหมอกและพัดลมระบายอากาศได้เลย นะครับ ครบจบในตู้เดียวนะครับ คุ้มค่ามากๆสำหรับตัวนี้ นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนกนะครับ ขอบคุณครับ